เยอะ
ขนมเปรี้ยว
นี่น้ำกิน
นี่นี่นี่
น้ำต้มนี่น้ำเลย
คุณแม่คุณ คุณโอ้ยมีอันมือกล้องอยู่เลยนี่
เอาเรื่องนึงก็ได้ละ
มาเลยเพื่อนว้าวโทษโทษ
มายก
ไปรีไปรับใส่
เยอะคุยเดียวเฮ้ยมาจิ้วจ้องกัน
หาเงินเอ้ย
มันยังใต้ได้เฮาเนี่ยมันยังเขาก็ส่งซื้อไม่หมด
นี่ผู้หญิงก็มีหลายคนนี่หกเจ็ดคน นี่นี่
อ้าวเพื่อน
อก
ฮะ
จ้าอัดวิดีโอนี่
หมอ
เขาคุกโอ้จ้ะ
แม่จับแล้วแม่ เมียเห็นเนาะยังอยากที่สุดในโลกแล้ว
บ่บ่ได้อ่านเนาะเอาไม่นาทีแนวนี้มันกินเหล้ากินแจอัดวิดีโออีก
มันแต่เฮ็ดตัวเนี่ย เออ
ซี่แล้วทาย ไม่เราให้อีก
บ่ว่าเห็นเห็นมาเฮาได้
แม่แม่
ตื่นในบ้านนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาเงินเอา